คลิป VDO นี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้ทบทวนแนวข้อสอบให้กับตัวเอง และเห็นว่าน่าจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ดังนั้นบางข้อที่มีเนื้อหาภาษาอังกฤษ อาจจะอ่านบ้างข้ามบ้างก็ขออภัยด้วย เนื่องจากไม่ถนัดภาษาอังกฤษจ้า แนวข้อสอบกรมธนารักษ์ ข้อ 1 กรมธนารักษ์ก่อตั้งขึ้นเมื่อใด ตอบ คควาย 23 พฤษภาคม 2476 ข้อ 2 เว็บไซต์ของกรมธนารักษ์คือข้อใด ตอบ กไก่ www.treasury.go.th ข้อ 3 กรมธนารักษ์มีชื่อภาษาอังกฤษว่าอย่างไร ตอบ ขไข่ The Treasury Department ข้อ 4 กรมธนารักษ์สังกัดกระทรวงใด ตอบ กไก่ กระทรวงการคลัง ข้อ 5 กรมธนารักษ์ได้จัดตั้งขึ้นในรัชกาลใด ตอบ คควาย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ข้อ 6 กรมธนารักษ์เกิดจากการรวมกรมที่มีหน้าที่สำคัญไว้ถึง 4 กรม คือข้อใด ตอบ งองู กรมกระสาบสิทธิการ กรมพระคลังมหาสมบัติ กรมเงินตรา กรมรักษาที่หลวงและกัมปนา ข้อ 7 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อของกรมธนารักษ์ตามลำดับจากครั้งแรกจนถึงปัจจุบัน ตอบ ขไข่ กรมพระคลัง กรมคลัง กรมธนารักษ์ ข้อ 8 กรมธนารักษ์ตั้งอยู่เขตใดของกรุงเทพ ตอบ คควาย เขตพญาไท ข้อ 9 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนปัจจุบันคือใคร ตอบ งองู นายอาคม เติมพิทยาไพสิฐ ข้อที่ 10 อธิบดีกรมธนารักษ์คนปัจจุบันคือใคร ตอบ กไก่ นายประภาส คงเอียด ข้อที่ 11 วิสัยทัศน์ของกรมธนารักษ์คือข้อใด ตอบ คควาย บริหารทรัพย์สินของแผ่นดินอย่างมืออาชีพ ด้วยหลักธรรมาภิบาล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่สมดุลและยั่งยืน ข้อที่ 12 พันธกิจของกรมธนารักษ์คือข้อใด ก บริหารจัดการที่ราชพัสดุ ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งในเชิงเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ข ประเมินราคาอสังหาริมทรัพย์ให้ได้มาตรฐานสากล ค ผลิตและบริหารจัดการเหรียญกษาปณ์ให้เพียงพอต่อความต้องการใช้ในระบบเศรษฐกิจ ง ถูกทุกข้อ ตอบ งองู ถูกทุกข้อ ข้อที่ 13 จัดแสดงเผยแพร่และอนุรักษ์ทรัพย์สินมีค่าของรัฐ และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ให้เป็นไปตามระเบียบกรมธนารักษ์หมายถึงข้อใด ตอบ กไก่ ภารกิจของกรมธนารักษ์ ข้อที่ 14 คุณธรรมอัตลักษณ์ของกรมธนารักษ์คือข้อใด ก ที โปร่งใส ข อา รับผิดชอบ ค ดี ทุ่มเทเสียสละ ง ถูกทุกข้อ ตอบ งองู ถูกทุกข้อ ข้อที่ 15 สำนักงานธนารักษ์พื้นที่ตั้งอยู่ในกี่จังหวัด ตอบ ขไข่ 76 จังหวัด ข้อที่ 16 หน่วยงานในข้อใดสังกัดกรมธนารักษ์ ก กองบริหารเงินตรา กองกษาปณ์ ข กองมาตรฐานการประเมินราคาทรัพย์สิน ค กองส่งเสริมและพัฒนาทรัพย์สินมีค่าของรัฐ ง ถูกทุกข้อ ตอบ งองู ถูกทุกข้อ ข้อที่ 17 จังหวัดในข้อใดมีศูนย์บริการจัดการเหรียญกษาปณ์ 6 แห่ง ตอบ ขไข่ ขอนแก่น อุบลราชธานี เชียงใหม่ นครสวรรค์ สงขลา สุราษฎร์ธานี ข้อที่ 18 ข้อใดคือชื่อเต็มของธพส.เป็นรัฐวิสาหกิจภายใต้การกำกับดูแลของกรมธนารักษ์ ตอบ คควาย บริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัด ข้อที่ 19 ข้อใดคือวิสัยทัศน์ของบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัด ตอบกไก่ องค์กรสมัยใหม่ในการพัฒนาและบริหารทรัพย์สินของรัฐให้เกิดมูลค่าเพิ่มเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน ข้อ 20 กรมใดมีชื่อเดิมว่ากรมเก็บ ตอบขอไข่ กรมพระคลังมหาสมบัติ สามารถคลิกลิงค์ดาวน์โหลดไฟล์เอกสารต่างๆด้านล่างคลิป VDO นะคะ